อยู่ครับ
ตอนนี้ครอบครัวมีใครบ้างครับ
แม่ครับอยู่บ้านนอกอยู่ครับ
แล้วท่านอยู่กับใครนะคะตอนนี้
ตอนนี้ให้พี่สาวดู
ครับเราก็ส่งเงินให้
ครับพยายามเก็บเล็บค่อยๆส่งมีเท่าไหร่มี300ก็ส่ง
ครับ
พี่เคยให้แม่มากที่สุดเท่าไหร่คะที่ผ่านมา
ครั้งหลัง 3,000 ครับ
3,000
3,000 ไปโชว์มาได้ 3,000 ก็โอนให้เลย
ให้แม่หมดเลย อ๋อ พี่มดไม่ได้ อยู่กับคุณแม่ตอนนี้ออกจากบ้านมาเนี่ยจนวันนี้เนี่ยได้กลับไปบ้างหรือยังคะ
ยังครับ
กี่ปีแล้วคะที่ออกจากบ้านมา
ก็เกือบ20 ปีครับ
20 ปี เกือบ20 ปีที่ออกมาแล้วไม่ได้กลับไปเลย
ครับ
ที่ไม่ได้กลับเพราะอะไรอะคะ
เพราะยังไม่ได้ดีก็ยังไม่กลับ ต้องมีเงินให้เยอะๆ เพื่อให้แกสุขสบายครับ ผมถึงจะไปผมไม่อยากจะตากหน้าไปแบบว่าเฮ้ยมากรุงเทพมาเล่นหนังอุ้ยดาราฮอลลีวูดอะไรเงี้ยเงินเยอะแต่กลับไปไม่มีเงินผมก็เลยไม่อยากกลับ ก็อยากจะได้ทุนสักก้อน เพื่อจะให้แม่ครับ
อ๋อ
มันจะเป็นครั้งเดียวในชีวิต
เอาพี่
เอาค่ะ
เอาให้สุด โชว์ให้คนไทยรู้เลยว่าสตันแมนเจ๋งขนาดไหน
มันดังนะเมื่อกี้ดังปุ๊บ ยอมเขาเถอะ มาด้วยกันไปทำเขาทำไม
มาแล้วตัวนี้หลบอยู่นานละ ตัวนี้หลบอยู่นานละ นี่ไง ไอตัวนั้นหลบอยู่นานละเฮ้ยมาแล้วอาวุธ อึ๊บ
เฮ้ย ขึ้นไปทำไมให้เจ็บอ่ะ
อยากจะขอมอบเงินสักก้อนให้แม่อันเป็นที่รักให้คุณแม่ได้ภูมิใจครับทั้ง3ท่านครับ
ผ่านครับ
พี่หมอไม่เป็นไร พี่หมอครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
ที่สมควรได้ครับ
แม่ถ้าแม่ได้ดูช่องนี้อยู่ได้ดูรายการนี้อยู่นะ แม่รอผมนั่นเดี๋ยวผมไปหา ผมจะมอบสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมให้แม่
บอกแม่ได้ไหมว่าทำไมที่ผ่านมาถึงไม่ไปอ่ะพี่ไม่ไปหาแม่
เพราะยังไม่ได้ดีครับ
ได้ดีในความหมายพี่คืออยากมีเงินก้อนถูกไหม
ครับ
พี่คิดว่าแม่จะภูมิใจในตัวพี่ไหม
คิดครับ
แม่เคยดูหนังที่พี่แสดงไหม
ดูครับ
เคยโทรไปบอกแม่ไหมว่าแม่หนูเล่นเรื่องนี้
ไม่ได้บอกครับแม่ดูแล้วแม่ให้พี่สาวโทรมาบอกเอง
ว่าแม่จำได้
ครับ
ถ้าเกิดได้เจอหน้าแม่ตอนนี้สมมติมีเงินอยู่ตรงนี้ 30,000 พี่อยากจะบอกอะไรกับแม่ครับ
รักแม่ครับ
พี่บอกเลย
ผมจะมอบให้แม่ทั้งหมด
ทำไมถึงรักแม่ขนาดนี้พี่เพราะอะไรครับ
เพราะไม่เคยทำอะไรให้แม่ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
แล้วพี่คิดว่าแม่รักพี่ไหม
รักครับ
เหนื่อยไหมลูก
เอ้า